ค่ะแม่สงค่ะอันนี้เนาะสินค้าของอ่าเฮาค่ะที่บริษัทซักเซโมวิ่งต่างๆมาโซนนะคะอยู่ที่อ่า พระรามสองบางปอนในค่ะเนาะมียาอาหารเสริมกุจื้อกุมโยค่ะอันนี้ก็เป็นยาอาหารเสริมบำรุงสายตาของเฮานะคะเนาะอันนี้ก็เป็นกาแฟ อ่าลดไขมันลดอ้วนจังได๋นะคะอันนี้ก็เป็น อ่ายาอาหารเสริมสำหรับผู้หญิงเฮานะคะเนาะ เขาตั้งเซงนะครับอันนี้ก็เป็น ยาอาหารเสริมอ่าบนตาให้กลางประโยชน์ดีอ่าเป็นแก่นสารนะครับอันนี้ก็เป็น บำรุงเส้นเลือดเส้นหังนี่นะครับมีกุมเมียวนะครับเนาะจังได๋ค่ะเนาะ อ่าอาหารเสริมของเฮามีหลายเมียวด้วยค่ะนะครับ ว่าเป็นคอลลาเจนมาได้เป็นบำรุงอ่ากระดูกเฮาจังได๋นี่ก็อ่า บำรุงกล้ามเนื้อของเฮาจังได๋นะครับเนาะอ่านี่ก็เป็นอ่าแฟตโตเวล้างลำล้างลำไส้ของเฮานะครับอ่าเพราะเฮา อ่าไขมันในท้องเฮานำเฮาเยอะจังได๋นะครับเนาะนี่ก็เป็นบำรุงอ่าเส้นเลือดในเฮาก็มันเป็นอ่า อ่าอุดตันจังได๋นะครับอันนี้ก็เป็นน้ำน้ำหน้าล้างหน้าล้างตาเฮานั่นก็ อ่ามีร้านน้ำเยอะค่ะน้ำเด้ค่ะเนาะอ่าร้านก็ซ้ำเซ็งแมวค่ะจังได๋ค่ะ อ่าก็ก็เข้ามาด้วยเลยค่ะเนาะสนใจชื่อนี่ก็นี่ก็เป็น อ่ายาสีฟันของเฮานะครับอันนี้ก็เป็นน้ำยาสายโหนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็เป็น ตู้เป็นเมียวนะครับอ่ามีเปิ้นมานำเต้ๆค่ะเนาะมันก็มาหา อ่ากะมาหาขายมาหาการไปของมีกันค่ะอันนี้ก็เป็นพระเอกเมืองไทยมาริโอนะครับ นั่นก็เป็นปุ๋ยนะครับเนาะปุ่นดาบไฟเตเฮ็ดไทยเฮ็ดนานะครับอันนี้ก็ใจดีเต้ๆค่ะเนาะได้ขายเป็นอ่าหมายหนึ่งนะครับเนาะอันนี้ครับ ได้รับรางวัลให้ก่อนนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น อ่า ปรับนะครับปรับอันตาเฮาได้เฮ็ดอ่าจอมเส้นยังหมายให้นั้นเป็นเฮ็ดเป็นทั้งหมดนะครับเนาะอันนี้ครับพระเอกมัน อ่าอันนี้ก็เป็น เอส โอ ดี ของเฮานะครับเนาะอันตากินแล้วอ่าเฮ็ดให้ตัวเฮาแข็งแข็งแข็งกล้ามใหญ่นะครับ นี่ครับเนาะเอาค่ะมื้อนี้ก็อ่าเป็นจังได๋ครับในบริษัทอ่าซักเซมเฮาค่ะเนาะอ่ามี การตั้งขายก็เจอก็เมียวนะครับเนาะทางว่าพี่น้องเขาอ่าสนใจอ่าลองไปอยู่ดีจึงก้อยๆนี่ก็อ่าสอบถามเข้ามาเลยค่ะอ่านี่ครับเนาะอ่าเป็นพนักงานเป็นจังก็ คนเขาก็มาหาเหตุการณ์ไปอย่างมีเหมือนเก็เจอก็เมียวค่ะ